ไม่นั่นแฟนคุณฟ้า บ่เป็นนั่น
เอามันหลายคนเดี๋ยวขึ้นลำหลายคนอย่างเงี้ยมันแซ่บ
หลายคนก็มีเลย โอ้ยหลายคนก็แพ้กันเยอะ อย่างที่ชอบเพราะมันเยอะ
มันบ่หลาย
นั่น
โรงเรียนอยู่บ่มม
มันเยอะว่ะเนาะมันเยอะมันเยอะ
ไม่เงินอีก ตัวนี้เอาคาม <laughs> ถอดคามมันออกเลย
เอาปะมันแน่
แม่เสียก็
เอาใส่มัดดอกที่ขาวอันนั้นนะคะไม่ใช่
เอ็ดเว่ว่าหางมาว่าทุกคนว่าทางนั้นมาบดนะ
กินได้ไหมเป๊ปซี่ผู้ใด
เอ็ดแล้วจะได้กระบุญแล้วนี่ อย่างอีเดินหนึ่งบ่มีเนาะ
ว่านนี่กูซื้อมะขามมา
หนึ่งไรเดินหนึ่งไรใช่เนาะ
ห้องหาอีกคุณคุณ
แม่น
บ่เห็นมะขามบันกะลาง
อยากเลี้ยว
หลายได้เต็มถุงได้
มันออกเมื่อหน้าบอกว่านี่มันไปเถอะอะไรเนี่ย
เต็มถุง
ห้องอะไร ว่านี่มันออกเมื่อหน้าว่าจะไปเถอะแล้วว่ะ
หวานได้
ตอนเช้าว่ามันห้อง
โอ้ ชื่อนี้เงินอยู่บ้านแล้วเขาเอามาขายซื้อเขาไปซื้อแล้ว
น้ำมันก็เลยไม่ได้ใช่มันห้องมันพูดพูดอยู่มันห้องก็เลยดิ อาจจะอีคูดไปเถอะว่ะ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส
เก็บพวกเรา สะตุ
มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวา
จะได้เจาะ ว่าเจาะอย่างของแขก
อาทิลิสนิจังวุธาปจายิโน
ของกูภายในนาไปทิ่ม กูญาติแล้วกูเอาไป
จัตตาโลธรรมะ
ชูชูแล้วกูจะเอาไปท่อจองนี้กู
ปนันติอายุวันโนสุขัง
จะไปทิ่ม
ปาลัง เปตานามุจจักตา ลาปนันจาภิกุณมานุปตินังสุมิหิปุญญัง ปัจจุตังอนัปปกันติ
เบ้าอันนั้นนั้น
มามามานี่มานี่
เบ้าอันนั้นนั้นกระตุกเขาแข็งจ่อเขาแคบ
มันเป็นสังกะรีตัวห้องแพะ
นักนัก ยาก
ข่าวเขากินกับอะไรนะ
<laughs> เนาะ ก็คิดแตะมม
เขา กับอะไรเออเขากินกับหุงเขาคือแดด
เนาะมม มันเป็นสังกะรีเหรอเนาะ
หลาย
คือที่กูกินเขา
<laughs> ได้ติดข้าวนะเอาเฮาแล้ว
บ่ได้
แล้ว ยังเลอะอีกนิดนึงทันกินมีหมดยังพูดไม่ได้เต็มกาดอกตักเขาตู้ไว้
แต่ให้ก็ไปซื้อ
มันชื่อของอีนายนกนะกล่องนึงเจ็ดพันว่าหันนั่น
นี่นะซื้อน้ำในชุบในถุงสิบพันสิบพันต้องได้
ซื้อหากล่อง
อ่า
แล้วก็กินของเราอยู่
เพิ่นมาลงเพจเนาะ
บ่แล้วกูซื้อแต่พ่ออันนี้
<laughs> ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศไว้นะเก็บภาพ
อ้าวอยากเด้อ
เป็นบทได้มันไม่นกคนเขาเหนียวนะ
บรรยากาศไว้ก่อน มื้อนี้ก็แดดแห้งเด้มื้อนี้
อ๋ออันงามเลยโอ้สวยอยู่
แดดแห้งหลายลมก็น้อยหนึงลมมีมี
ไปซื้อน้ำ
กล่องนึงบ่มัน
แห้งบ่เหลือ
ทอดพนมเด้อลูกข่อยนะ
คนละร้อยบาท
ลูกสาวข่อยคอจากธาตุพนมได้ข่อยไปขู่ปี
หลายคนเนาะ
ข่อยไปไหว้ได้
เจ้าก็ได้เฮ็ดบ่
แต่ แต่มื้อเช้าอันนี้เกิดมาเดี๋ยวข่อยต้องไปขู่ปี ไปได้ไปไหว้ธาตุพนมทุกปี
ไป ไป
นี่นี่ได้จ้ะ
ไป
ขี่รถยังไป
ที่รถโดยสารมันตกโคกเชียงชุมมาเด้รถคันสีดำนะ
ฮอดเชลบ่
เว้ยครูพี่แต่เก้าหันพี่ใกล้นี่ไปกลับ ไป เจ้ามะขามไปคันมะขามกันหน่อยเอามาเมื่อเช้านี่ค่ะถาเขามา
นี่มาค้าบ่ทานกินไม่ได้เลย
เจ้าบ่
ในนั้นเนี่ยนี่บ้านนั้น
ของเขาหน่อยเอามาเมื่อเช้านี่
เราไปถ่ายในนั้น
มันเค็มบ่ มันเป็นนวลได้
เป็นนวลของมะเค็มมันแน่ของเขาหน่อยก็เป็นนวลคือกันของมันสลิกระดาง บุญช่วงก็มาเห็นแล้วบุญช่วง
มาเด็กน้อยนะ
กินข้าวตาแดดมามามาไปประเทศ กินข้าวดี
เฮาเฮาจะพูดเฮ็ดเพื่อเดี๋ยวนี้
เขามาไหม
เวลาบุญช่วงนี่ขึ้นวงน้ำข้าวนั่นเลยว่า
เข้าเราก็มาในกระดาษ
ขึ้นวงขึ้นวง
แล้วในบุญโชคในทองแปด
เขามีหมอลำมีวงหมอลำเขาเนาะ
วงพี่กับสองสามห้าโอ้
กังเวทไม่ได้เพื่อแล้วเนาะเบิ่ง
คันหมอลำบอยที่ดีไซน์ช่วงมึงนั่นแหละผ่านประตูเขาร้อยสองร้อย
เสียเงินนะ
เออ
อ้าวมัน
ในวงใหญ่ๆพุ่นต้อง เลาะมันบ่เห็นไหน ไปเห็นแต่วงพี่
กันไม่ได้ปะตอนสกันนี่
ฟังกันเนาะ
เออเมืองบางชาติเขาปูเขาคนนั่งกันก็คักมาหาคัก ลงมาหาน้อง
ทอดจากกัน
ไปเลยชิเบิ้งเชื่อแต่คนไม่เห็นเพื่อแล้วแหละ
โอ้ย
อ้าวเฮาก็ไปนั่งตะเว้นไปสี่โมงก็ไปนั่งเบิ่งกลางห้าง
ไปมาจุงแค่กันไปมันเป็นป้าแค่ไปเมฆกัน
ปูสาดได้หรอ
ไปนั่งแต่ว่ามันนี่
นั่นดึงไป
นะคุณขันจะย่านบ่ทันก็เสียเงินเข้าร้านเขาแล้วก็
นั่งบิดเบิก
ไปนั่งเบิ่ง ห้าโมงนั่น
เขาบอกอันเขาอันอีบาทอันนี้อันวางหมอลำเลือกมาในอัน ห้าน ในอันนี้อันนี้ เขาไปปูสาดไว้แต่สี่โมงเขาหลักสาดถึงไปเลย
แล้วเลย
แล้วเลยแล้วสาดอันน่ะ
เอานี่ค่ะไม่ซื้อไปหรอวะสาดเถิด
บ้า
เอาปูเขาดังอะไรทั้งเรา
กันกู้แล้วก็ต้องนั่งเฝ้าอยู่หันได้
เออคนร้ายเนาะ
ได้
แต่เดี๋ยวเบิ่งเอาเริ่มนั่น
เลาะเมื่อยแล้วก็ไปหานั่งกินแล้วบัดนี้
มันบอก
ไอ้โจก็เห็นมา
แต่เนี่ยพวกไม่ค้าขายกระปุ้นก็ยังรักษาวัดคน
เบาเลย
ชั่ว
ขายพวกขายกระปุ้น
ได้พวกนั้น
พวกขายกระปุ้นก็ยังเอาศาสตร์วัด
อยู่บ้านนี้
อยู่บนวันนั่นแหละ
เออ
อย่าจะทาดขนมพี่จ้า
เพื่อว่าจะวัดพรมเขาบ่มีมัด
มันไม่ได้ยางหาอย่างไม่เห็น
ได้แต่ยางอยู่นะ
ไปสิ สิป้าเอาแต่ผู้เนอนี่ไปผู้น้อยเนี่ยยุด
ย่อพอดีคุณเลยทำมันจะไปฮะ
โอ้ยลูกมันมันก็อยากให้เห็นเนาะ
มุดมัน
มุดมัดเห็นได้ไหม มันอยากเห็น เอาไปเลยนะเงินก็ไม่เสีย
บักยัง
เบิ่งแล้วเนาะ
เชียร์วงนะไปเลยว่ะเขาเลยไป
ลงมาอยู่วัดไอ้โมงโยกลงมาอยู่วัดนะมองแม่
อีเพชรไปนั่นก็เรียกเอาบักอันลูกอีอันนั่นน่ะไป
อืม มันบ่ได้เมา
ไปเนาะ
เออไม่เมา
ลูกแบบ
เออแป้มมา
น้อยๆเลยนะ
บักนัด
ไปอีก
จ้างวันนี้ก็ได้
ไป
มันก็ได้ช่วยไปเท่ามาที่แบะนั่นคนของ
เออกู
นั่น
มันได้ถือซอยอีก
บักนัด
อันนี้ไอ้โมงไปจะแบะเครื่องค่ะแล้ว
เออมันไปถือเครื่องซอย
ไปซื้อเอาข้าวเขาไปซื้อเอาข้าว
แม่ไปซื้ออาจารย์ที่คนแล้ว
มันชื่อ
ประเภทกันก็คือเดียวนึงเธอเขาเบิ่งเธอเหินก็ได้แต่ว่านอนแล้วก็นอน
โอ้ยไปแล้วนะไปแล้วนะ
พังเงินมันจะไปเถอะ
เออนะมันจะไปใช่
ไก่เป็ดเขาเลยจะเกอ
โอ้ยบ้านี่ไว้โลด
จ้างเขา
จ้างคนนี้กูจะไปเกิด
มือเดียวนึงมันว่าอะไรก็สิบอดมันดอกว่ามัน
จ้างร้อยเดียว
อยู่ว่ะ
นะโอ๊ย
หามาหันค่ะเจ้าสิไปนะ
ไป เลยนะใครบอกเคยเห็นแหละ
ไปแล้วนะไปกับหลายคนเนาะ
บ่คุณน้อยๆไม่เอาบ่เอาโมมีไปบ่
มอม
มุมไปนะมุม
ไปบ่
มุมฮะไปเอ้ยขอละเอ้ยบักมุม
นี่มั้งเหรอ
ถามตัวแพงแล้วของแพง
สิงออีเงาะสิไห้เด้เนาะสิงอคนสิไห้เด้
บอกไปบอกมาให้ข้าพระเขาเวทนะนะ
พ่อว่าก็ไม่เอาลูกผมมาเบิ่งแน่ว่าอีกแล้วเนาะ
ฮะ
พ่อก็สิว่า
มึงกันที่ว่าว่าผมที่มาลัดบ่เดี๋ยวไปถัดมานก
ผมที่มาลัด
เอาลูกอก
แล้วก็เป็นนี่นัดแล้วยัน
เอาลูกผมมาได้
ยันโฮกับอันไปแล้วมีว่าว่ายันโฮอัน
อาจจะเห็นลูกก็ไปลัดอยู่หันมีโอกาสไปเลยมาฮอดแล้วว่าบักอันนั้นไม่ฮอดบ่บาน
จะเอาไปเอามือเลยเฮ้ยค่ะ
เอาก็มีเยอะเอา
เอาพี่กินฮอดอยู่แล้ว
เนาะ
บ่ให้เอาไปเห็นอะไรมือเขา
ลูก
เอามือเห็นเลยจนเขาเห็นบัตรทำไมที่เอาไปไทยเอาไปเบิ่งคูณทำไมมันพากันเขาเห็นบัตร
แต่ แล้วพอไม่ได้จำนะมันว่ามันยาก
ตัดแต่ตก
นั่นมันเอาไปแล้วจะไม่เห็นบัตรทำไมนะ
ไปเสร็จแล้ว
เรียนมือใช่ไหมบอก
โทรมาตอนกูกินเขานะเละอีกนะคะเนี่ยมอง
เนี่ยโทรถามเจ้าว่าสิไปหั่นแหละ
อืม
เยอะจนเช้าแล้วเขาจะไปเองเขาย่ามมันนะ
ไอ้กุ้งนี่ว่า
ไม่ใช่ไร
เอามาทำแองไปหาร้านเราเขาว่า
อันใดมันบ่มีสัญญาณนะแองก็ให้แล้วขึ้นรถโดยสารไปแล้วแหละ
ไม่ยากเลย
แม่ดังยังมือมาฮอดแล้ว
ฮอดก็ยากมันก็
ฮอดกระยาม
ก็เรามาบ้านตะแล้วเนี่ยเด้อ
อีเพื่อจะเอา
เนี่ยนั่ง
เออแม่น้องบ่
เพิ่มไหม
อยู่วัดนี่
อืมเพิ่มมา
บอกเรามาบ้านตะแล้วเนี่ยเด้อ
เรื่องอะไรเรื่อง
ถ้ารถมาว่าหากว่าคันรถมาจะเบอจะบ่ยามอยู่
เนี่ยอย่าป้าไปมุกมันจัก
ปลาใบมุกปลาใบมุก
รถมานั่ง
เออ
เขามีดำวะปฏิกมือหอดแล้วว่ะมือตะวันนี่ว่ะ
อืม
ป้าตุกขี้ไก่บ่สู้อันนี้บักอันนั้นไปซื้อเลย
เดี๋ยวอยู่ไหน
มันจักตายแล้วบ่บักอันนั้น
สบายดีพูดไปเถอะ
ฮะไปเฮ็ดอะไรเหรอมีแต่รถ
การ สักขีดรถมีใช้อุดใช้ทาง
สวัสดี
ดีอยู่ดีแม่
สวัสดีเลยเท้าพูดเนี่ยนะมาเท้า
เท่า
อยู่ดีแม่มาเด้อกินข้าวเด้อฉันเข้าวัด
ดีไปเท้าสวัสดีไปเท้าก่อน
กินข้าวโลม
มาบ้านตะแล้วนะป้ามาบ้านตะแล้วแน่
ปล่อยเข้าของมันดีกว่า
มาแล้วก็สิค่อยค่อยสิเอาอันจงเป็ดไปเถอะจุเจ้ามาเด้อป้าติ๊ก
มันไม่กินข้าวนั่นกินแต่อาหาร
ก็ค่อยพากันไปเท้าแองภาษา
มากับบ้านเห่ามันไม่อยู่บ้านเขาเขามันพ่นนวงเหมือนกันเพราะบ้านตะแคง
ว่าเอาไปเป็น
มันมา
จอนจอน
อืม
จอน
บ้านเขา
จอน
บ้านเจ้า
ลงมาไหม
เดี๋ยวอีแต้มหมาบางนึงนี่ก็สมอย
แต้มก็จะม้อยแม่ของแม่แม่กระตุ้นนะว่าน้ำเบาต้องบ่เขายิงเลยดิ
บ่ได้ยิงและแจ้งเขา
ชื่อบ่
มาลงมา
ก็แจ้งเขาก็แม่นควบเขาแหละหัวอีเริ่มเขาไปไปแจ้งเขา
อืมยากว่าเอาเงินเดือนจะส่งบ่มี
ไปจัด
ก็แล้วค่ะแหละ
อันนั้นแหละยิง
กับไปเมื่อไปบ่
เราไม่ยิงเดียว
เพิ่นนี่ไปถามน้ำ
เอาเงินจ้างมันความมึงเอา
ไปเฮ็ดไงเหรอบ่
ไปเนี่ยได้เอาเงินเขาให้ซื้อน้ำซื้อน้ำ
เขาเข้าไปให้เขา
เขาผูกแขน
ทุกคนวงพาไปก็ไม่ไป
บงเด้
พอได้ซื้อน้ำซื้อไหนเพราะว่าต้องให้เว้าขนาด
บงเด้ มีตายแล้วบ่ บงเด้อ่าบง
บ้านโต
คือกันนี่อืม
บง
แดงไปเป็น
แล้วจะปลารถละมุกบ่ถามแล้วดู
อืมปลารถอยู่หมกบ่กินข้าวเลยนี่
ซื้อสลัด
วัดดีไหมลูกวัดดีเนี่ยวัดดีเห็นบ้านนี่นู้นน่ะวัดดีหนู
เห็นบ่
วัดดีไหมท้าชุดมา
เด็กนอนนะ
กุ้งนางแล้วนะ
วัดดี
กุ้งนางกับ
ลงวัด
หนูแท้ๆหนูกับกุ้งนางน่ะอันเดียวกัน
เดี๋ยวกินข้าววางควายกินมาจะจะได้
บ้านหาบ้าน
น้องหลานเนี่ย
ประตู
ทำอย่างนู้นต่างมันอยู่ในเพิ่นนี้
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นมามุก
อยู่กรุงเทพ
มามามาปัญญา
เห็นบ่ตุ้ยคือกันมันนะแต่กี้ผู้น้อยผู้จ้อยติ๊กนี่แม่ตุ้ยมันมาปีนั้นมาโปบ้านเขาจ้อยเนาะ
ได้แล้ว
อ้าวมันสิได้เมื่ออยู่บ่ขี่รถบ่แข็งโอ้ย
ยางหลุดมือ
ขี่รถบ่แข็ง
อืม
รถก็คือพี่ห่านี่ เพื่อที่ฮอดเพื่อที่ฮอดนาทรายเพื่อที่ฮอดน้องสะพัง รถสิบล้อวิวจุดก่อนก็เอากูจะปีน
ฟังแน่ครับว่า
เอาไว้
ช่วงนี้รถชา
อันนี้น้องเคย
สบายดี
น้องเคยบ่
มันมีอะไรใช่
เออไกลแล้วไปเฮ้ยรถโดยสารแล้วบัวยา
สบาย ดีอันนี้โผมันก็มา
ฮะ เฮ้ยเจ้าคือรถมา
หาเราไปเราไปทางเองเอ้ยขี่รถไปโลด
ได้เด้อได้เด้อหาหาสิไปไปซื้อบ่เสื้อดำได้ได้
ยัง
ไปบ่มาแถมมือแรง
แม่อยู่อันนามาเอาอะไรอยู่สวรรค์บ่
ลัดเอาเราอยู่ไส
มาลัดอะไรอยู่สวรรค์บ่ มาลัดอะไรอยู่สวรรค์บ่
เออคลามาก็ไปลัดเอาแต่
แน่เอามาลัดอายุสวรรค์ไปโลดตอนแรกนะ
ลองลองมือ
โอ้ย
ประเภทเจ้าฮะจำหายบ่
หายเยอะเขาอยากขี่มาก
มันก็หลายตัวอยู่
หายตู้เขาจะไม่เร่งหรอวะเป็นแบบผักแบบนี้
เขาจะได้ไปลัดเอาอยู่สวรรค์
แม่
ทางแท้เนาะ
เออจะได้ตักแค่อะไรเป็ดอ่ะ
เจ้านั่น
อะไรเขาปิดปีใหม่ จอง
เฮ้ย
มันเป็นสามตัว
อาจ๊ะ
เอาก็ได้แล้ว
แต่เป็ดมันก็ดอก
ไก่ไปอันนี้
ไปลัดอายุกี่
ไปวัดไปแต่
เราก็ทื่อแล้วมันห้องรถก็อยู่ละกี่โลหัน
รถก็ขึ้นลัดอันนั้นมันตะปีกิโลเลยทาง
อืมเขาเป็นเราเป็นงงงงา
มันงงงากะฮอด
รถน่ะสายเนาะกะฮอดแล้วล่ะก็ไม่แม่นเมืองไทย
รถบ้านอาชัย ไปเข้ากระทำได้ไซไปถามบัตรแล้วนั่น
โอ้ย
ได้อยู่แล้วไม่ยากเบอร์พลันโทรศัพท์พี่เป็ดแน่
บ้านเรามีโทรศัพท์เนาะ
จากแรกผู้อื่นนั่นแหละโทรแล้ว
เอาออกให้แน่ไทยนี่ นี่
เออคันได้ไปทางเบิ่ง
ไปกับอีนุ่นนั่นไป
ปกติ
เราไปจะเอาไปส่งพี่ช้าง